ยายอยากกินน้ำไปรสชาติอุ้ยไปรสชาติอุ้ย
ไปรสชาติอุ้ย
อุ้ยอุ้ยตึง
เดี๋ยวนะอีดอกอะไรเนี่ย
พี่น้องอยู่ๆรถก็ระเบิด
ใครมันแกงอีดอกเลิกแกงก่อน
รสชาติเหมือนเหมือนระเบิด
รสชาติเหมือนระเบิด ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกคนทำขำนะ
Fly me to the moon let me play
คำเตือนเตือนแบบเตือนจริงๆเนื้อหาในวิดีโอต่อไปนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเกม จี ที เอ Roleplay ซึ่งเราจะสวมบทบาทเป็นตัวละครต่างๆในเกมนี้ทางตัวเจ้าของช่องเองมีความอินมากๆกับการสวมบทบาทแบบจริงๆจังๆดังนั้นคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กแบบสุดๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศคำหยาบความรุนแรงเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรให้คำแนะนำกับลูกๆที่น่ารักของท่านด้วยนะคะส่วนนางเด็กคนไหนที่ยังแอบดูและแยกแยะไม่ออกว่านี่คือการแสดงพวกหล่อนออกไปส่วนน้องๆคนไหนเนี่ยที่ยังคอยสนับสนุนพี่และเป็นเด็กดีที่ทำตามคำเตือนพี่รักพวกหนูนะคะ ปอลอคลิปที่มีเนื้อหาแบบนี้จะได้ทำการติ๊กว่ามีเนื้อหารุนแรงมีคำหยาบเพื่อเป็นการป้องกันเด็กๆไม่ให้มาดูนะคะส่วนใครที่โตแล้วก็มามาดูกันอีหอยเหมอ ฟ้าอ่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 าอุ้ยใครสวนกูไหมเมื่อกี้ใครอ่ะ อ่าอ่าอ่าไปไหนแล้วพ่อหนุ่มกับแม่สาวฮะ
เอ่อพอดีผมจะมาเรียนชมรมอะครับ
ทำไมมาอยู่ตรงนู้นชมรมอะไรล่ะเนี่ยฮะ
เอ่อผมไม่มีรถอะครับ
ทำไมถึงไม่มีรถ
มีแค่เรือ
เอาเหรอแล้วอยู่อีกไกลไหมพ่อหนุ่มฮะ
ต้องต้องเข้าไปด้านในผมหาทางเข้าไม่เจอ
เอาเหรอหาทางเข้าไม่เจอหรือไง
ใช่ครับ
เอารถยายไปไหมยายเอารถให้
ได้แล้วครับรบกวนได้ครับ
แล้วยายเรียกรถเป็นมึงอาชาเรตเบชิโอชินโทดเว้นเว้นเว้นขึ้นมาเลยพ่อหนุ่มเอ้ยไปตรงไหนบอกยายมาในนี้เหรอ
ใช่ครับ
ต้องไปทางไหนซ้ายหรือขวา
ขวาครับขวา
left right right หรือ left
right right
right right โอเค right โอเคเออตรงนู้นเหรอที่คนเยอะๆเนี่ย
ใช่ครับ
ยายส่งได้แค่นี้นะนะหลานเอ้ยเดินเองแล้วกันนะ
ขอบมากครับยาย
ไม่เป็นไร
สวัสดีครับ
พี่เด็กเอ้ยมีคนตายตรงนั้นสองคนตกไม่ขวาตายเนี่ยเห็นไหม
เหรอใช่แป๊บนึงคุณยายต้องไปปาติโทไม่มีเงินเกิดนะคุณยายพาเขาไปถ้าผมพาคุณยาย
อยากจะเดินพาคีไหม
นั่นสิ
แล้วอีกคนไปไหนแล้วมีสองคนไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเราผมขอโทรหาผู้บำบัดก่อน
โอเคโอเค
มีใครชุบได้บ้างครับ
มีใครช่วยชีวิตแม่หนูนี่ได้บ้างเขาตกไม่ขวาตายหัวตายหาคอหักตาย
มีใครช่วยได้บ้างครับ
ชุบได้ครับ
นี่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 ชุบเขาเสร็จปุ๊บเก็บเงินเขาเลยนะผมไปละ
เสียงเหมือนคุณยายทากิล่าเลยว่ะ
ก็ใช่ว่าทาฮิราไง
จะแต่งยังไงเลยนะฮะ
ใครเรียกคนไหนเรียก คนไหนเรียกยายเหรอ
ครับไม่เป็นไร
ผมเรียกเองครับคุณยาย
อยากได้ยายเป็นแฟนเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยาย
เอาเหรอไม่ใช่เหรอเอ็งชื่ออะไรนะ
ไปไงครับคุณยาย
เอาเหรออาไปเหรออยากได้ยายเป็นแฟนเหรอ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ครับคุณยาย
เอาเหรอ
ครับเอารถออกหน่อยครับ
บ๊ายบายครับคุณยาย
บ๊ายบายนะมัว ใครวะเมื่อกี้
ไม่รู้ยายก็ไปน่ะ
เอาเหรอเข้ามาบ๊ายบายอะ สิงโตเจอสิงโตด้วย
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดี
มาแอบดูใครล่ะคะเนี่ย
แอบดูสิงโตน่ะเห็นไหมหัวสีทองทองชมชมน่ะตรงนู้นน่ะเมื่อกี้เดินมาเหมือนสิงโตเลยเหมือนไลออนคิง นี่มาแล้วสิงโตมาแล้วเห็นไหมสิงโตขึ้นรถน่ะสิงโตน่ะเห็นสิงโตนู่นนู่นนู่น
อ๋อ
สิงโต น่ะสิงโต
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอ
ที่เด็กเมื่อกี้มีสิงโตเลยระวังมันกัดนะ
จริงอ่ะ
เออเมื่อกี้มันเดินมาแล้วมันก็เดินมาเนี่ยเดินมาแล้วสิงโตเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหน
นี่ไงนี่ไง
สิงโต
สิงโต
หัวส้มเหรอ
เออสิงโต
หัวส้ม
ไลออนคิง
เดี๋ยวหนูให้สิงโตมากัดก่อน
กระเป๋ากระเป๋าอะไรนะยาย
หกเก้าเก้า
คุณยายกินเบียร์นะผมเอาเบียร์ให้
เอาเหรอยายกินเบียร์ยายมีหัวแตกมอมเหล้ายายเหรอ
มันเป็น root beer root beer ไม่เมาหรอกมั้ง
เอออย่ามั้งสิ
หมดแก้วเลยวะ
รสชาติ รสชาติเหมือนไก่ว้าเหมือนไก่ว้า
เหมือนไก่ว้า
อะไรอีกเนี้ย อะไรอ่ะอีดอกภาคีมาเหรอภาคีมึงไม่สนนักเรียนเลยเหรอ
ค่ารักษาหน่อยจ้า
เออต้องให้ค่ารักษาด้วยเหรอใครมาเสกคาถาใส่ก็ไม่รู้เท่าไหร่นะเท่าไหร่
ไม่ใช่คนนี้
ฮัลโหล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 
ได้ยินแล้ว
แป๊บนึงนะ มีแต่เรื่องเสียเงิน
ดีห้าสามศูนย์ครับ
ทำไมมันระเบิดใส่วะน้ำกับข้าวเพิ่งกินไปเมื่อกี้หายอีกแล้วเออพ่อนมพ่อนมหยุดกันพ่อนมไปไหนวะขายข้าวขายอะไรกินซะหน่อย
ยาย
ยายอยากกินน้ำไปรสชาติอุ้ยไปรสชาติอุ้ย
ไปรสชาติอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวนะอีดอกอะไรเนี่ย
พี่น้องอยู่ๆรถก็ระเบิด
ค่ะเดี๋ยวพี่ชุบให้
ใครมันแกงอีดอกเลิกแกงก่อน
รสชาติเหมือนเหมือนระเบิด
รสชาติเหมือนระเบิดแม่หนูนอเจ้าชุบฟรีใช่ไหมใช่ขอบคุณมากเลยโอเค
เอาอยู่ด้วยค่ะ
เอาก่อน
ยายไปโดนอะไรมาคะเนี่ยได้ยินเสียงตู้
รถระเบิดสองสามที่ใส่งงเหมือนกันโดนเวรกรรมตามทันในชาตินี้เหรอมั้ง
โอเคเดี๋ยวคุณยายไปหาหมอเอ็กซเรย์หน่อยนะคะ
สมองเหรอ
ไปหาหมอค่ะ
นี่แม่หนูก่อนจะไปเนี่ยเสกกอกเสกอิวให้แล้วอ่ะเอาอาหารกับน้ำมาให้ยายด้วยนะ
ได้ค่ะยาย
อ๋อดีมากแม่หนูเป็นคนดีจิตใจงาม
ขอบคุณค่ะ
ชมไปงั้นแหละ
เราต้องเราต้องออกห่างรถหน่อยนะ
นั่นแหละสิ
ยายยายก็
ผมผมหลอนแล้วตอนนี้
กระเป๋าหกเก้าเก้าแต่วันนี้จะได้หกเก้าแล้ว
เดี๋ยวยาย
ฮะไปซื้อหวยซื้อหวยหกเก้า
โอเค
กินข้าวก่อน
ยาย
อะไรวะให้คกมากินล้ออีหนอเจ้า
อ่ะเป็นเป็นเหล้าค่ะ
เอาเป็นเหล้า
เป็นเบียร์ค่ะ
เอาเบียร์เหรอ
ใช่ค่ะลองชิมดูค่ะ
โอเคแล้วก็เบียร์กินแล้วไม่เมามอมเหล้ากูหรือเปล่าเดี๋ยวฮะ
ไม่มอมค่ะเดี๋ยวจะให้น้องคนนี้มอมแทนค่ะ
อ๋อเหรอโอเค งั้นยอมกินแล้วกัน
เมื่อกี้ให้กินไปแล้วตอนนี้ส่างฮะตอนนี้
ส่างมาแล้วโดนไปสองตุ่มรสชาติเหมือนไก่ตายตลอดเลย
ไม่คุ้มเลย
นั่นน่ะสิ
เจอกันนะคะยาย
รักเหมือนกันกระเทยใส่วิก
เจอกันครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะยาย
บ๊ายบาย
คุณยายเห็นพระจันทร์ไหม
อู้พระจันทร์สวยจังเลยมีกระต่ายตำหมากตำโมจิอยู่ในนั้นไหมนะพี่เด็กว่ามันมีกระต่ายไหม
ไปดูไหมล่ะ
อู้ไปได้เหรอ
เอ้ามีไม้กวาดไว้ทำไมคุณยาย
มันจะบินถึงเหรอไม้กวาดไม่กระสวยอวกาศนะอีนี่
ก็เอาใกล้ๆก็พอ
เอาเหรอเอาไปไปไปอาโฮนิวเวอร์โอ้ยคอเข่าเกือบหลุดก็ไม่ได้ไม่เจ็บหรอกนะไม่ต้องห่วงยายหรอกนะยายหนังเหนียวแต่ก็เคี้ยวอร่อยนะ
แต่ผมชอบเหนียว
อะไรนะ
ผมชอบเหนียวเหนียวเนี่ยเคี้ยวสนุกดี หนังหนังหมู
เอาเหรอ
คุณยายคุณยายเคยฟังเพลงนี้ไหม
ไหนเพลงไหนร้องสิ
ไม่ไม่ <laughs> Fly Me to the Moon
เคยฟัง เออ
เอ้ยคุณยายอยู่มา สองพัน ปีไม่เคยฟังได้ไง
ใช่ไหมมันร้องเคยฟังอยู่แล้วเนี่ย
แล้วร้องได้ไหม
ร้องไม่ได้ร้องก่อนสิ
เอ้ยเดี๋ยวค่อยร้องแล้วกัน
เชสการฟังเพลงของเองดีเหมือนกันนะฮิเดะคุง
ได้แม่นะ
เออฮิเดะเห็นซ้ายมือนั่นไหมนั่นไม่มีเกาะลอยฟ้าด้วยนะ
โอ้ยเกาะดราก้อนบอลเหรอ
เอาเดี๋ยวต้องไปดูไหมเผื่อไปขอพร
สายตาผมสั้นคุณยายผมมองไม่เห็น
นะเห็นไหมข้างหน้านะเผื่อเราไปแบบว่าเจอเทพเจ้ามังกรชาราเหตุชาราอย่างเงี้ยเราก็ขอพรให้มันแบบว่า
แล้วผมแล้วผมก็คือร่างเดิมแล้วร่างหัวตั้ง
แค่หัวเราที่ตั้งนะ
ใช่หัวตั้งอย่างเดียว
เอาเหรอ
เห็นไหมแต่พระจันทร์ไม่เต็มดวงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
นั่นเราใช้ทำไงให้มันเต็มดวงเหรออยากจะเห็นเอ็งตั้งจังเลยเอ็งตั้งจังเลย
เอ็งตั้งจังเลย
เออพระจันทร์เต็มดวงแล้วเองจะตั้ง
ตรงนี้ก็น่าโดดเหมือนกันนะคุณยาย
ลองโดดกันไหมล่ะ
เดี๋ยว
โอ้สูงมากเลย
อย่าอย่านะยายอย่านะ
กลายเป็นโง่กันหรอกนะพระจันทร์ก็ไม่เต็มดวงสักทีเลยพระจันทร์ทรยศ
ยาย
ว่าไงเขาแย่เป็นแฟนเหรอ
ไม่ไม่
เอาเหรอไม่ใช่โอเคไปลงไปข้างล่างกันเถอะ เออสวัสดีสวัสดีสวัสดีทำอะไรกันอยู่เหรอสาวๆหนุ่ม
ๆสวัสดีครับผมพายายผมมาเที่ยวครับ
มาเที่ยวฮะก็เลยมาแวะซื้อหน้ากากเป็นที่ระลึก
พาคุณยายมาเที่ยวเหมือนกัน
เออไอ้ไอ้หลานเอ้ยยายลงไม่ได้ยายติดอะไรก็ไม่รู้
ติดติดเก้าอี้ยาย
เอาเหรอ
ยายยายยายมานี่หน่อยยาย
ไหนอะ
มานี่
สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมานะผู้ชายต้องการผู้ชายต้องการตัวยายเดี๋ยวยายมาอ่ะ
ไม่ต้อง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 ไม่เป็นไร
เอาเหรอ
ขอโทษนะครับขอแทรกหน่อยนะ
โอเคฮะ
ก็แทรกหน่อยก็แทรกเข้าไปในใจเธอได้ไหมพ่อหนุ่มชุดดำชื่ออะไรเหรอ
ชื่อคุณริวฮะ
คุณริวมีแฟนหรือยัง
เอ่อมีแล้วครับ
เอาเหรอไม่มีหน่อยไม่ได้เหรอ
มีแล้วครับ
โสดหน่อยสิโสดหน่อย
คุณยายค่ะโซยุนโซยุนโสดนะคะ
สวัสดีจ้าโซยุนโสดเหรอเอายินดีด้วยนะ
ค่ะ
ยินดีด้วยนะแม่หนูโซยุนพ่อหนุ่มคนนี้โสดไหม
อ่ามีแฟนแล้วครับ
ทำไมมีแฟนเก่งจังเลยสนใจอีกคนนึงไหม
โอ้ไม่เป็นไรฮะ
เป็นอะไรก็ได้นะอาจจะดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาทุบเอาครับไม่เป็นไร
ก็อยากให้เขารู้สิเออ อ้าวสวัสดี
สวัสดีคุณยายคุณตามาแล้ว
ไว้ก่อนนะพวกหนุ่มๆสาว
บ๊ายบาย
สวัสดีครับคุณยายเดินทางปลอดภัย
บ๊ายบายค่ะฮิเด
ขับรถดีๆ
ๆถ้าเลิกกับแฟนแล้วบอกยายนะ
เดี๋ยวเถอะยายเดี๋ยวเถอะ
อ่าปั๊บปั๊บปั๊บ
จะดึกแล้วจะดึกแล้วจะดึกแล้วจะเออตาจะได้ร้องเพลงให้ยายฟังแล้ว
เออเพลงอะไรนะอยากฟังจังเลยนะจะเพราะพิงไพเราะสนอหูขนาดไหน
ตาร้องไม่เพราะหรอกแต่อยากร้องนะตั้งใจร้อง
เออยายก็จะตั้งใจฟัง
อย่าขำแล้วกันยาย
ไม่ขำสาบานไม่ขำ
ขำสิตาหมดฟิลแล้วตาอุตส่าห์ตั้งใจร้องให้ฟังขำสิตาแบบ
กันขำ
เขินแย่เลยนะ
ต่อให้ขำก็จะไม่ขำ
เออยายมาตาตาจะร้องเพลงให้ฟังแล้ว
ร้องเลย
แป๊บหนึ่งนะ
เออวิวดีจังเลย
นั่งก่อน
หาที่นั่งหาที่นั่ง
สักครู่ใหญ่
แอมแล้ว
อย่าอย่ากำนะอย่ากำนะ
ไม่กำไม่กำไม่กำ
ตาร้องไม่เพราะหรอกแต่ตาอยากร้องให้ฟังนะ
โอเคเลย
ใช่มันเหมาะกับสถานการณ์
สถานการณ์บ้านเมืองเหรอ
โอเค
ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกคนทำขำนะ
Fly me to the moon Let me play among the stars Let me see what spin is like on a Jupiter and Mars.
เพลงคุณนะ
In other words, hold my hand.
น่ารักอ่ะ
In other words, baby kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words,
โอ้ยเขิน
I love you. จบแล้วยายยายตาตัวสั่นไปหมดแล้ว
ร้องน่ารักจังเลยนะไม่เห็นขำเลยร้องออกจะเพราะอย่าตายนะ
โอ้ยตาตาเขินเลยตาสูดน้ำใช่ไหม
ความหมายเพลงมันดีนะรู้เปล่าที่ร้องออกมาแล้ว
ตอนแม่ตาเปิดให้ฟังโรแมนติกดี
เออเหรอ
ใช่
อย่าเขินนะอย่าโดดลงไปเลยนะร้องเพราะแล้วร้องเพราะน่ารักจับใจเลยประทับใจมาก
แล้วยายยายประทับใจตาดีใจแล้ว
อย่าเขินนะอย่าเขินนะ
ตาสั่นไปหมดแล้วกินน้ำหยิบหยิบนู่นหยิบนี่มาตอนนี้
กินน้ำกินน้ำตอนนี้
เออ
โอเคเลยกินน้ำ อ่าตอนกลางคืนในเมืองมันสวยจริงๆเนาะพี่เดะ
น่าสิยายไม่ได้นั่งรถกับใครแบบนี้มานานแล้ว
ทำงานบ้างรู้สึกดีไหม
รู้สึกดี
รู้สึกมีความสุขไหม
แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน
ทำไมเป็นแมลงวันหรือไงจะตายหรือไงฮะ
หมายถึงยายจะอยู่กับผมได้นานแค่ไหนแต่แค่ความรู้สึกตอนนี้มันรู้สึกอบอุ่นอ่ะ
อ่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะอยู่ได้นานขนาดไหนเนาะก็ต้อง
อยู่นานๆจังยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งดี
อ๋อหวากหวานแต่ว่านะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับท่านหลอดผู้ยิ่งใหญ่แล้วว่าเขาจะจะยังยึดโรงเรียนอยู่อีกนานไหมหรือเขาจะเลิกที่จะยึดแล้วก็ไม่รู้
อีกแป๊บๆยายก็ต้องไปแล้วไม่นี่
อู้มันสวยจังว่ามีตัวตลกไหมยายตัวตัวตลกนะ
เราไงเราสองคนเนี่ยตัวตลก
เอาเหรออาชาตามตามตาม อะไรวะ
แก้มือไม่ยายโอ้ไม่น่าไม่น่าแก้มือได้หรอกตอนเช้ายังขึ้นไม่ได้ตอนนี้จะขึ้นได้หรือเปล่า
ขึ้นเหมือนเดิมแล้วยายก็พาขึ้นไปวิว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 เหมือนเดิมเหมือนเมื่อวาน
แต่ไม่เป็นไรหรอกก็ดูตอนกลางคืนมันก็สวยดีนะยาย
ต้นมองต้นไม้ประดับไฟวันคริสต์มาสเหรอวะ We wish you Merry Christmas
เอ้ยไอ้มงหรือเปล่านี่ไอ้มงหรือเปล่านี่เพื่อนผมนี่
น่าจะใช่นะมันไม่อยู่บ้านนี่พ่อมันก็ไม่อยู่บ้านเหมือนกันติดทั้งพ่อทั้งลูกเลย
นี่นะ หัวเม่งๆเนี่ยแต่มันโกนเข้าเนี่ย
อ๋อโกงเข้านี่
อย่างงี้ไปแล้วมั้งนี่ป่านนี่โอ้ ความลับแตกจนได้ ดีนะผมอยู่ผมติดคุกด้วยนะ
อ๋อดีแล้วมันไม่สาวมาถึงเนาะไม่สาวมาถึงเองไม่ติดรอยพลอยโจรไปด้วย
มันรักผมมันผมผมบอกผมจะมาเรียนโรงเรียนเวทมนต์มันก็โอเค
เหรอแล้วมันไม่ตกใจเหรอเวทมันมีอยู่จริงเหรอ
มันก็ตกใจอยู่แต่ผมโชว์ให้มันดูมันก็โอ้คือลือน่ะ
โชว์ให้ดูโชว์ให้ยายดูบ้างสิ
บอกเบิ่มๆนะ
อ๋อเหรอ
สมคำล่ำรือ
โอ้อยากเห็นบุญตาก่อนตายจริงๆเลยนะ
หมายถึงเวทมนต์คุณยาย
อ๋อเหรอยายก็คิดว่าจะไกลใช่ไหม
นี่นี่มานี่ดีกว่ายายจะเช้าแล้วตอนนี้พระอาทิตย์จะขึ้นฝั่งไหนนะยาย
ฝั่งทิศตะวันอะไรวะตะวันไหนวะตะวันออกเฉียงเหนือ
เหมือนแสงจะมาจากฝั่งนู้นนะใช่ไหม
ใช่ก็ได้มั้งไปเลยวู้พระอาทิตย์สวยนะดูลูกเบลอเลยโอ้หลังตึกแล้วนั้นตึกยาวๆสูงๆตึกใบเทคใบหยกเนี่ยไม่นาน
ยายยายก็รู้ว่าตาละเอ้ยตาตาไม่ดี
เอาเหรอไม่กินวีต้าบ้างนะฮะ
โอ้ยมันกินไม่ทันแล้วอายุป่านนี้เรา
เอาเหรอป่านนี้เราเนาะ คนโคราชแน่เลยดูทรงแล้ว
<laughs>
โอ้เห็นไหม
ลูกอีกนี่ยายนี่ฮึ
อ๋อสามีอย่างนี้มันต้องใช่แล้วแหละดูบนตึกนี้มั้ยบนตึกนี้น่าจะวิวสวยนะ
ตึกนี่ดีกว่าตรงนี้มันยังตาเสียวมันถล่ม
มันจะถล่มเหรอ
ดูสวนมันยังสร้างไม่เสร็จเลย
ตรงนี้ลานจอดรอหัวสวยๆว้าวสวยจังเลย
หรือจะไปดูตรงทะเลตรงนู้นเลยยาย
เออตรงไหนดีวะแต่ตรงนี้วิวก็สวยนะ
ตรงนี้ก็ได้สูงๆดิ
เออนั่งดูเสียวตกเออลมเย็นดีเนาะพี่เดเอ้ย
ใช่เดี๋ยวเลย
เออถ้ายายหายไปนี่นะน่าจะคิดถึงเองมากๆเลยนะพี่เด
ไม่เป็นไร
เออ
ตาตาก็คิดถึงยายเหมือนกันนะ
นั่นนะทำไมถึงคิดถึงเนี่ยเราบอกดิ
ยังจะมาพูดอีกเรามาด้วยกันขนาดนี้ละยายเราสนิทกันขนาดนี้แล้ว
อันนะอันนะ
เอ้ยเอ้ย
แย่แย่เรียนแบบเหรอเรียนเดี๋ยวนี้หัดเรียนแบบด้วยเออพระสวยสวยพวกนี้ก็วันสอบแล้วหรือเปล่านะเขาจะมีสอบหรือเขาไม่มีสอบมาฮะรู้ไหม
ใช่เหรอพรุ่งนี้วันสอบตาไม่รู้อะไรเลยนะ
ยายก็ไม่รู้อะไรเหมือนกัน
รู้แต่ว่าเขาให้เรียนก็เรียนให้สอบก็สอบแค่นั้นแหละ
เออเศร้าเนาะสงสัยเราจะไม่ได้เจอกันแล้วมั้งถ้าเขากลับมาสู่สถานการณ์ปกติเออมันน่าเศร้าเนาะ
ยาย
เจอไหม
ยายอย่าร้องเลยนะตาขำ
อย่าขำเลยนะมันร้องไห้เสียน้ำตา
ไม่ถ้าตาถ้าตาตาไม่อยากปลอบไงถ้าตาปลอบแล้วยายจะร้องไห้นักก็เดิมดิ
เออนะเราจะไม่เจอกันแล้วนะแต่ว่านะ พี่เดเอ้ยเราเคยเจอกันอยู่แล้วกระครั้งหนึ่งในความฝันเราเจอกันบ่อยๆคือได้เจอตลอดเลย
เด็กก็เจอคนไปทั่วแล้วยายจำไม่ได้หรอก
เจ้ายายก็ต้องหายไปหายไปตลอดไปหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วแต่ท่านหลอดจะเมตตา จะให้ยายกลับมาเดินเฉิดฉายในมหาลัยหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอาเป็นว่า
เอาเหลือเกินนะพี่เด็กเอ้ยขอบคุณนะที่ทำให้ยายมีความสุขมากๆเลยนะสองวันนี้
ไม่เป็นไรมันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวจะร้องไห้
ฟังนะยาย
จะขำอีดอก
ถ้ายายไปแล้วแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัยหรือว่ารู้สึกว่า ถูกคนนู้นรังแกถูกคนนู้นทำร้ายยายมาหาผมได้ตลอดเลยนะ
โอเค
ผมพร้อมโอ้โหแล้วพายายมาเที่ยวได้ตลอดเลยถึงจะเป็นที่เที่ยวซ้ำๆเก่าๆก็เหอะแต่
โอเคเลยพี่เด็กเอ้ย
แต่ฮิเดะสัญญาว่าฮิเดะจะไม่ทำให้ยายเบื่อ
ยายยายรู้สึกดีใจมากเลยนะ
อืมไม่เป็นไรหรอกโอ้
ดีใจจริงๆนะพี่เด็กเอ้ย
หอมงอกหอมงอกนะหอมเหม่งอ่ะ
หอมงอกนะ เราเคยเจอกันตลอดแหละกระครั้งหนีความฝันน่ะเคยฟังเพลงนี้ไหมเขาร้องกันเจ้าหญิงนิทราอยู่ร้องว่าเคยได้เจอ ได้เคียงข้างกับเธอก็จะร้องไห้แล้ว
ฮิเดะฮิเดะฮิเดะไม่เคยฟังเพลงนะฮิเดะฟังแต่สากล ยายอย่าร้องเดี๋ยวตาขำบอกอยู่
ยายต้องไปแล้ว ยายก็ต้องไปแล้วนะ
โอ้ยายยาย
รักเราไม่เหลือ
ตาฟังไม่รู้เรื่องแล้วยาย เป็นว่าอ้าว
เป็นไงล่ะอีดอกละครช่องเจ็ดเวลาออกเลยค่ะ ตัดจบค่ะละครจบแล้วค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่นะบ๊ายบายนะพรุ่งนี้จะมาในโลไหนเตรียมตัวดูได้นะคะแต่คงไม่เล่นโลยายแก่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาผู้เสพกลับรังแล้วเพราะมันดูมันไม่มันดูไม่ขลังนะบ๊ายบายสองชั่วโมงแล้วบาย